มาชมกันอีกสักครู่นะครับผม ดำครับ 528 รหัส 528 กับดำเหมือนกันครับ 578 คู่นี้ถือว่า ตัวนี้เป็นต่อนะครับ แต่ก็หาสูสีไม่ได้แล้วนะครับ ลองเช็ครหัสกันดูนะครับ ไป ลุย นี่ เป้งเป้ง อ้าว ลุยครับ 578 กับ 528 ครับ โอ้โห 578 578 อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ 528 พยายามที่จะขามครับ ขามยากเหลือเกินครับ เพราะว่าพื้นล่าง ปื้ดล่างครับ ปัดเมืองดีกว่าครับ สะใจเลยครับ ขามนะครับ ปื๊ด เติด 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 มันขามมันเจ็บกว่ากัน ขามมันเจ็บกว่ากัน อืด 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 เติด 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 ขามเดียวเหียก้า ขามเดียวเหียก้า อืด อืดครับ เอาละครับ มีดึงครับ มีดึง มีดึงออกครับ มีดึงออกครับ โอ้โห ความเจ็บปวดมันต่างกันครับ มีร้าวออกแล้วครับ มีดึงออกแล้ว ดึงออกแล้ว ดึงอย่าสู้ได้ก็ อ๋อ ดึงออก ออกแล้วออกเลย หรือว่าดึงออกมาสู้ไหม มันแกนหน้าหนอล่ะ มันแกนหน้าล่ะพี่ เอา หลุดแล้วครับ ไอ้ยะ บ่ไปวะ วงนอก นอก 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 โอ้โห โดนไปแล้วครับ โดนไปแล้ว อื้อหือ อื้อหือ ดิ้นเลยครับ ดิ้นออกหรือว่าดิ้นยังไง หลุดไหม หลุดแล้ว หลุดแล้ว ตั้งหลักอยู่ ตั้งหลัก ตั้งหลักแล้ว นี่ มาแล้วครับ เจอกันหน่อยครับ เมื่อกี้มันแค่ของปลอมครับ ของจริงมันต่อจากนี้ต่างหากนะครับ เข้ายากครับ ไอ้พื้นมันงอนครับ พื้นมันงอน มันเจ็บเนาะ เอาละ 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 ครับ ข้ามยากว่ะ <laughs> อ่ะ ดูครับ กูนี่จะลงเอยได้ยังไงนะครับ เขาทำยากกันเหลือเกินครับ เฮ้ย ไปเอาหัวขึ้นไปเนี่ย ไป อ้าว ข้าม ตืด ตืด ข้ามแน่นๆ แบบนี้ อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะมีปัญหาเลย อะยะ แป๋งว่ะ 578 ครับ ไอ้ดำ 578 เริ่มบิดครับ ดีขนาดบ่ะ 528 528 ดันดีนะครับ นี่ 578 ก็พยายามแป๋งเข้าไปครับ งัดขึ้นได้ก่อ งัดขึ้นแล้ว ยังครับ ค้างน้อยครับ ค้างน้อยเดียวครับ เอาแล้วครับ ถอยแล้ว ยังไง เปี้ยเลย คราวนี้ เปี้ยเลย ถอย ถอยออกมา ถอยออกมา นี่ จังหวะเข้าข้ามต่อครับ เอาครับ นึกว่าจะถอยนะครับ ลั่นเปี้ยอย่างเวยนะครับ เอา นอก นอก ตันก่อ ตันก่อ ตันละ ตันก่อนนะ ตันก่อนนะ โอ้ย โดนครับ โอ้โห โดนเห็นละ หลุดครับ หลุดครับ แค่นี้ทำยังไม่ได้ มันได้หรอก ไป ไล่ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ครับ โดน โดนตลอดเลยครับ เอา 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 เอาวะ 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 เอา อ่ะ สะดุ้งกันนี่ มาใหม่ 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 เอา ไปแต่ไปเล่น โดนหนีปากสองกำได้ โดนหนีปากได้เนาะ เออ นั่นกะ เล็กๆ น้อยๆ โอ้โห หัวทิ่มหัวตำเลย มันข้ามยากนะ มันกรีด เอา เอากำ เอา เอา เอามา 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 อ้าว บ่สู้แล้วเนอะ อ้าว แพ้ไป แพ้ไปครับ